เป็น Vios นะครับ
ค่ะวันนี้เราเจอกันนะคะที่เต็นท์รถ PS อ่างศิลานะ วันนี้เราพามาดูรถเข้าใหม่เลย
โอ้โห เข้าใหม่ ล้อแม็กขอบเบลเลอร์เลยขอบอะไรเนี่ย 17ปี 2013 นะครับ
จ้า
ตัวเริ่มต้น
Spell double name. My eyes see your face, searching for a straight.
ครับโปรโมชั่นเดือนนี้เรา ออกวันนี้นะครับ เฉพาะไลฟ์สดนะ ออกปีนี้ผ่อนอีกที ปีหน้ามกรานะครับ ต้นเดือนมกราค่อยไปผ่อนขับฟรีไปก่อนนะครับ คือออกคันนี้ไปนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย สีแดงเด่นสะดุดตาแน่นอนห้องเครื่องก็ถือว่าสวยน็อตไม่เคยขยับนะครับ รถไม่มีแต่งเครื่องมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างคันนี้ผ่อนไม่แรงอยู่แล้วอยู่ประมาณ 6-7 พันไม่เกินนี้หรอกและได้เป็นแบรนด์หลักด้วยเป็น Vios ที่แบบนิยมกันที่บอกไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะก็ซื้อได้และอย่าลืมว่าโปรเราเดือนนี้โปรเราของไลท์เนี่ยเราให้ขับฟรีไปถึง4
ใช่
เดือนไปเริ่มผ่อนอีกทีนะมกราไอเนี้ยโปรโมชั่นคือเด็ดจริงๆนะลูกค้าไม่ต้องผ่อนตั้ง4
ใช่
เดือนอ่ะพูดถึงเราผ่อนเดือนละ 5,000 เงินประหยัดไปถึง 20,000 ไปเริ่มผ่อนอีกทีอ่ะต้นปีใช่เท่ากับว่าเราเก็บเงินไปเที่ยวปีใหม่ได้เลยแล้วค่อยเริ่มผ่อน
ใช่ ใช่ ใช่ไหนจะโบนัสอีกบางคนโบ่นัสเป็นแสน
ใช ใช่และอีกอย่างนะรถทุกคันของเราฟรีดาวนะอย่าลืมว่าฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนไม่ต้องใช้เงินสักบาทในการซื้อรถของเรานะคะ
ใช่ครับ
แล้วไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรอย่างที่เราบอกได้ทุกอาชีพจริงๆ